พี่น้อง แพรวพราวแสงทองเกิดดราม่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มาโพสต์คือกัน ต่างคนต่างเม้นสนั่นปั่นพื้น คิดไปต่างๆ นานา บางคนก็ว่าเขาเจ้าสิคืนดีกัน พะนะว่านะ ลาวโพสต์ว่าจั่งใด ข้อยสิพาไปเบิ่ง ก่อนลาวสิโพสต์อันแนวให้คนดราม่านี่ ลาวโพสต์อันนี้ก่อนดิ ลาวเว้าว่าจั่งใดว่าติ ต่อไปนี้เดินหน้าลุยงานเต็มที่ คนเฮาต้องทำมาหากิน ไผยังบ่หยุดแซะหรือดราม่า เตรียมเงินในบัญชีไว้ด้วยนะคะ พะนะว่านะ ผู้ใดยังแซะลาว ยังกัดลาว ยังดราม่าลาว เตรียมเงินในบัญชีไว้ ลาวบอกนั่นนะ อันนี้โพสต์ธรรมดา คนยังบ่รู้สึกอะไรทำไมเทื่อ บัดที่โพสต์ให้พี่น้องป้องปาย FC มีความรู้สึกประมาณว่า เอ๊ะ สิคืนดีกันบ่ ลาวโพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง ไสบอกว่ามูฟออน แสดงว่ายังรักฉันอยู่ ถ้ายังฮักกันอยู่ก็อย่าหลอกตัวเองสิจ๊ะ แล้วก็รูปการ์ตูนหัวล้อสามตัว <laughs> อีกหนึ่งรอบ ไหนบอกมูฟออน แสดงว่ายังรักฉันอยู่ ถ้ายังรักกันอยู่ก็อย่าหลอกตัวเองสิจ๊ะ หัวล้อสามตัว การ์ตูนหัวล้อสามตัว บัดแต่ลาวโพสต์อันนี้ปั๊บ คนเม้นสนั่นปั่นพื้น บัดนี้นี่ฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟ้าวโพสต์ทันที จักว่าเกี่ยวกันบ่เกี่ยวกันเด้อ แต่มันเป็นเวลาที่ไล่เลี่ยกัน บ่แม่นไล่เลื่อ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวโพสต์ว่า อย่าว่า พะนะว่า สองพยางค์สั้นๆ อย่าว่า แล้วก็รูปการ์ตูนหัวล้อสองตัว แล้วก็ยิงแข้วสองตัว <laughs> ซุมเจ้าให้ซุมข่อยเข้าใจว่าจั่งใดพี่น้อง <laughs> บัดนี้ FC ก็พากันมาโยงใส่กัน เอ๊ะ สงสัยสิคืนดีกัน พะนะว่านะ ลางคนก็ดีใจกัน ยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงความดีใจว่าเขาเจ้าสิกลับคืนมาคืนดีกันแล้ว พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สิเป็นจั่งใดกัน เรื่องของอนาคตเนาะ แต่ว่าหลังจากมีโพสต์นี้แล้วแล้ว เฮ็ดให้คนดีใจอยู่แป๊บหนึ่ง เฮ็ดให้คนวิพากษ์วิจารณ์เข้ามาเม้นอยู่แป๊บหนึ่ง แพรวพราวแสงทองก็มาโพสต์อีกว่า อีกจักหน่อยแม่จะไลฟ์สด พะนะว่า ลาวว่าสิละ เดี๋ยวเด้อ ข้อยอ่านก่อนนะ สักครู่แม่จะไลฟ์สดนะคะ พะนะว่านะ หลายคนก็ตั้งตารอว่าลาวสิไลฟ์สดอีหยังน้อ ลาวสิไลฟ์สดอีหยังน้อ จ้องอยู่หน้าเพจของแพรวพราวแสงทอง พี่น้องเอ๋ย บัดแต่ลาวมาไลฟ์สด พี่น้องเอ๋ย ถึงได้รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นเช่นนี้ เช่น เช่น เช่นนี้ ตามที่ข้อยเข้าใจเด้อ ลาวมาไลฟ์สด บอกว่าซุมที่ดราม่าเข้ามาแซะในติ๊กต็อกนั่นน่ะ บอกว่า อันนี้ลาวบ่ได้เว้าเป็นความเว้านิลุย แต่ว่าแพรวพราวนี่ก็เว้าบอกว่าผู้ใดยังแซะยังดราม่านะ เม้นมาเลย เม้นมาหนักๆ เม้นมาเลย เม้นมาหนักๆ กลับไปถึง ทำไมถึงให้เม้นหนักๆ เพราะว่ากลับไปถึงประโยคแรก ต่อไปนี้เดินหน้าลุยงานเต็มที่ คนเราต้องทำมาหากิน ใครยังไม่หยุดแซะหรือดราม่า เตรียมเงินในบัญชีไว้นะคะ ลาวจั่งบอกว่าเม้นมาเลย เม้นมาหนักๆ เม้นมาหนักๆ <laughs> แล้วก็เตรียมเงินไว้ในบัญชีไว้ เพราะว่ามีคนไปเว้าในติ๊กต็อกว่า มือมิกเจ้าปัญหา มือมิกโตปัญหาน่ะกลับมาอีกแล้ว พะนะว่านั่นน่ะ เฮ็ดให้ ลาวก็บอกว่าบ่ต้องซื้อบัตร เพราะว่าลาวเปิดกลุ่มปิดเนี่ย วันที่ 27 ลาวเฮ็ดกลุ่มปิด เฮ็ดให้เอฟซีทั้งหลายเข้ามาซื้อบัตร บัดนี้มีคนไปสกัดดาวรุ่งว่ามือมิกเจ้าปัญหากลับเข้ามาอยู่ในวงแพรวพราว บ่ต้องพากันซื้อบัตร พะนะว่าหลายคนก็เข้าไปเม้นว่าบ่ซื้อ บ่ซื้อสินะ ลาวก็สูนละเนาะ ลาวก็ดราม่าละเนาะ ลาวก็เลยว่าเตรียมหน้าลุยงาน คันผู้ใดยังบ่หยุดแซะ บ่หยุดดราม่า เตรียมเงินในบัญชีไว้ นี่ละเป็นมูลเหตุ ข้อยคิดว่าเป็นมูลเหตุให้ลาวบอกว่า ไหนบอกว่ามูฟออน แสดงว่ายังรักฉันอยู่ ถ้ายังรักกันอยู่ อย่าหลอกตัวเองสิจ๊ะ นี่ คือว่ามูฟออนจากชีวิตฉันแล้ว คือว่าสิบ่ติดตามฉันแล้ว คือว่าสิเลิกสนใจ บ่ดูบ่อะไรทำไมแล้ว เป็นหยังมาสนใจฉันอยู่ เป็นหยังมาแซะมาดราม่าฉันอยู่ ว่ามือมิกคนเก่ากลับมา อย่าพากันซื้อบัตรเด้อ ลาวกำลังขายบัตร ลาวก็สูนละเนาะเฮ้ย ซ่างเป็นแท้ อันนิลุยก็เลยว่าคนเฮามันมัก คนเฮามันซัง เฮามันก็ซัง พยายามสร้างเรื่องสร้างราวให้เขาเจ้าซังเฮา ซุมเสพข่าวก็ให้เสพโดยการใช้วิจารณญาณ พะนะว่านั่นน่ะ ให้ไปเห็นกับตาก่อนจั่งว่าเขามา คันเขาบ่ทันมาอย่าฟ้าวมีความนั่นความนี้ เขาก็มีสมอง เขาก็สิคิดอยู่ดอก สิเอามาบ่เอามา ซุมเจ้าก็ได้ ให้เห็นต่อหน้าจ๋าๆ ก่อนจั่งว่าเขาเอามา แม่นว่าเขาเอามา ซุมเจ้าเว้าก็เว้าในขอบเขตนะคะ เห็นบ่ ลาวบอกว่า เอาเงินใส่บัญชีไว้หลายๆ นะคะ เตรียมเงินในบัญชีหลายๆ นะคะ จะเว้าหยังนะ จะเว้าหยังนั่นนะ <laughs> บัดนี้นี่ก็มีคนมาเม้นอะไรทำไมบอกว่าเฮาเป็นคนสาธารณะต้องยอมรับในคำวิจารณ์อันนั้นอันนี้ พะนะว่านะ สิไปมีปัญหากับเอฟซีบ่ดีดอก สันว่านะ บางคนก็มาเม้นว่าลาวบ่ได้มีปัญหากับเอฟซี แต่คนน่ะ ตั้งท่าสิมีปัญหากับลาว มาเข้ามายุ่งในชีวิตลาวเกินไปสิเนี่ยนะ ลาวก็ต้องออกมาปกป้องตัวเอง แม่นอยู่เด้ เห็นว่าเป็นคนสาธารณะ บ่แม่นว่ากะสิด่าได้ด่าเอาเด้อ แฮ่งเขาเจ้ามีเงินในบัญชี เขาเจ้าสามารถไปจ้างทนายฟ้องซุมเจ้าแล้วซุมเจ้าสิหนาวนะคะ เตือนด้วยความหวังดีจ้ะ เม้นอีหยังเม้นไปละ ก่อนจะเม้นคิดก่อนนะคะ คิดก่อน คิดก่อนจ้ะ ทุกคำพูด ทุกคำพูด ทุกการแสดงออก <laughs> มันมีผลต่อกฎหมาย และมีผลต่อบัญชี ต่อเงินในบัญชีเราด้วย ด้วยรักและเป็นห่วง ข้อยก็เลยสรุปในความคิดข้อยเอง ที่บอกว่าอันที่หลายคนแสดงความดีใจว่าเขาเจ้าสิกลับมานะ ที่ลาวโพสต์บอกว่าไหนบอกว่ามูฟออน แสดงว่ายังรักฉันอยู่ ถ้ายังรักกันอยู่ อย่าหลอกตัวเองสิจ๊ะ แล้วก็หัวเราะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มาโพสต์ในช่วงไล่ๆกันว่าอย่าว่า ทุกคนเลยก็เลยโยงมาใส่กันว่าเขาเจ้าสิคืนดีกัน และข้อยวิเคราะห์แล้ว หลังจากเหตุการณ์ตอนต่อไปลาวมาไลฟ์สด ลาวมาเว้าอะไรทำไม ข้อยเข้าใจว่ามันไม่เกี่ยวกับการจะคืนดี มันไปเกี่ยวกับพวก FC ที่บอกว่าจะมูฟออนจากแพรวพราว จะเลิกติดตามแล้วนะ ทำไมมาตามแซะ มาตามดราม่า ไปโพสต์ในติ๊กต็อกว่า มือมิกคนเก่ากลับมา อย่าพากันซื้อตั๋วพะนา พะนะ <laughs> เหตุการณ์ตอนนี้ก็เป็นเช่นนี้แหละ ดูตอนต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเสียงอึ่งลาวอีสานล้านช้างแหน่เด้อข้าน้อย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า